สวัสดีสวัสดีจากเกาะหมากค่ะวันนี้นเราจะพาเดินไปเที่ยวบา้านหลงพงพัฒนีนะ<ม><ม>เราจอดรถไ,<ม>ไว้ไ<ม>ที่เกาะหมากรีสอรเดินตรงมาที่หาด<ม>เลี้ยวขวาเราก็จะเจอสะพานนี้ค่ะ The sun beginning is it's beautiful day My bright สำหรับที่พักที่นี่ก็จะได้ฟ uh ิลลิ่งแบบบ้านร mm ิม hmm. น้ำแต่วิวทะเลซึ่งเป็นที่ที่หนึ่งที่เราชอบมากๆเกาะที่เราเห็นนั่นคือเกาะขามเกาะที่ทรายขาวมากๆรับรองเลยค่ะว่าถ่ายรูปออกมา สวยมากไม่ควรพลาดเลยเย้ถึง <Yeah, S 1> แล้วเดี๋ยวเราเ้าดูข้างในกนบ้านหลวงพมพักดีถูกสร้างเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่หลังหนึงบนเกาะแห่งนี้ค่ะว้าวสวยมากเลยดอกสีชมพูที่เราเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดตรงนี้เราเรียกว่าดอกบัวสวรรค์แต่ที่อื่นเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วอยากจะจองที่พักเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่พักไว้ให้ด้านล่างนะคะที่พักที่นี่ก็จะสร้างจากต้นมะพร้าวทำให้ได้บรรยากาศแบบชาวเกาะชาวเกาะ <c oughs> ขอบคุณพี่เพนตาจากแฮปปี้เดย์ขอบคุณมากๆที่ชวนมาในวันนี้ขอบคุณที่ถ่ายรูปให้ขอบคุณการต้อนรับที่แสนอบอุน่นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ